สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระเกตุค่ะ ซึ่งดาวพระเกตุก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญ ส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีได้มากเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระเกตุไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนเป็นของตัวเอง เมื่อได้ทำการโคจรโยกย้ายไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด ก็ย่อมส่งผลต่อภพนั้นเรือนนั้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดแรงกระเพื่อมขึ้นค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่แทนด้วยเลข 9 ค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายนั้นก็คือวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 สมัยจึงมองว่าดาว 9 ยกย้ายในวันที่ 9 จึงถือว่าเป็นสัญญาณดีๆ เป็นความมงคล เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีได้ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของจิตวิญญาณ วิญญาณธาตุเป็นดาวของความเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ค่ะ เมื่อทำการโคจรยกย้ายแบบนี้นะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเหนือธรรมชาติ เหนือความคาดหมายเรื่องของเซนส์เรื่องของลางสังหรณ์ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าดาวพระเกตุเมื่อได้ทำการโคจรยกย้ายแล้ว จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก มาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม ปี 2567 จนถึงวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 ค่ะ ดาวพระเกตุเข้าสถิตในเรือนปัตตนินี้ก็ทำมุมเล็งมายังลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ซึ่งที่ราศีเกิดของคุณมีทั้งดาวพระพฤหัสบดีและก็ดาวมฤตยูโคจรสถิตทับอยู่ เท่ากับว่าดาวพระเกตุเล็งไปยังดาวพระพฤหัส เล็งมายังดาวมฤตยู เล็งมายังชะตาเกิดของคุณนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีความเข้มข้นในเรื่องของเซนส์ในเรื่องของลางสังหรณ์ในเรื่องของ สิ่งลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติประมาณนี้ค่ะ เรื่องที่เหนือความคาดหมาย จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวคุณค่อนข้างบ่อยนะ ในระยะเวลา 2 เดือนนับจากนี้เป็นต้นไป นับจากวันที่ 9 ตุลาคม เป็นต้นไปจนถึง 4 ธันวาคม ปี 2567 นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงในแง่ดีกันก่อนเลยในช่วงที่ดาวพระเกตุเล็งลัคนาราศีเกิด ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองเนี่ยในการพิจารณาคน ในการดูคน ในการเดาใจคน ในการพิจารณางาน วางแผนงาน คาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า นะคะหรือเอามาใช้ในแง่มุมของการเงินนะคะคาดการผลกำไรผลประกอบการวางแผนการเงินลักษณะนี้เป็นต้น ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเทพเทวดาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบุญวาสนาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวลึกลับลี้ลับ ในช่วงที่ดาวพระเกตุเล็งลัคนามีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้โชคได้ลาภจากการฝันดีฝันแม่นของคุณชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ในระยะเนี้ยถ้าคุณทำดีคิดดีมาก่อนตั้งใจทำงานตั้งใจประกอบอาชีพด้วยความสุจริตซื่อสัตย์ ในระยะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยนะคะเพราะเป็นดาวบุญเขาเรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่งสิ่งดีๆจะเกื้อกูลกันมากๆเลยแล้วยิ่งเล็งกันกับดาวพระพฤหัสเล็งกันกับดาวมฤตยูจะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เคยเจอเรื่องเหนื่อยยากเจอเรื่องลำบากเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตปัญหาที่คุณเคยเจอมีเกณฑ์จะได้จบสิ้นลง จะเริ่มมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณจะเริ่มมั่นใจในกระบวนการหรือวิธีการที่คุณเลือกเดินชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนะคะช่วงที่ดาวพระเกตุเล็งลัคนาก็อยากจะให้คุณหาเวลาในการทำบุญทำทานนะไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรในตอนเช้าการถวายสังฆทานหรือการทำบุญกับเด็กยากไร้เด็กกำพร้าทำบุญตามวัดวาอารามหรือโรงพยาบาลสถานศึกษาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างดี แต่ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแต่ผลดีเสมอไปเรื่องราวที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็มีเช่นกันดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงความรักความสัมพันธ์คู่ครองคนรักคู่รัก ในช่วงนี้ถ้าคุณยังโสดอยู่และคุณกำลังศึกษาดูใจกับใครบางคนคุณอาจจะเจอคนแปลกๆนิสัยแปลกๆหรือเขาอาจจะได้เปิดเผยธาตุแท้บางอย่าง หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยตัวคุณก็อาจจะคิดไปเองว่าเขามีใจ คิดไปเองว่าเขารู้สึกดีด้วย คิดไปเองว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณและต้องการจะสานสัมพันธ์กับคุณคือเป็นเรื่องของความคิดของคุณเองเพราะดาวพระเกตุเป็นดาวของความคิดนะคะอาจจะเป็นช่วงที่มโนไปเองคิดไปเองอันนี้ต้องขอพูดกันตามตรงนะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของความคิดโดยมากแล้วจะคิดไปแบบเหมือนกับว่าคิดเข้าข้างตัวเองค่อนข้างมากหน่อยซึ่งสมัยไม่อยากจะให้ชาวพฤษภคิดแบบนั้นอยากจะให้คุณเผื่อใจไว้สักหน่อยนะคะถ้าเป็นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์และคำว่าปัตตนิหมายถึงการเดินทางหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการทำสัญญาข้อตกลงเงื่อนไขข้อผูกมัดช่วงนี้ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทำสัญญาหรือว่าได้มีข้อตกลงอะไรกับใคร อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นไปตามนั้นให้ระมัดระวังการคลาดเคลื่อนให้ระมัดระวังการถูกเลื่อนนัดเลื่อนสัญญาให้ระมัดระวังคนจะผิดคำพูดผิดนัดกับคุณประมาณนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะดาวพระเกตุโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนปัตตนิมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดการแปรปรวนก็ได้พลิกจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้าได้หมดทั้งนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องใจเย็นๆนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศเรื่องที่มาจากทางไกลอาจจะได้ยินข่าวคราวที่ไม่ดีจากทางไกลหรือข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีจากทางต่างประเทศและทำให้คุณมีความเครียดมีความกังวลคิดมากจนเกินเหตุหรือจะเป็นช่วงที่คุณนั้นเจอกับคนแปลกๆเจอกับคนวิกลจริตเจอกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ชาติไทยหรือต่างชาติก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เข้ามาจู้จี้จุกจิกมาจุ้นจ้านกับคุณจนสร้างความรำคาญใจให้กับคุณลักษณะนี้เป็นต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะประโยชน์หรือว่าด้านบวกที่คุณจะได้รับจากดาวพระเกตุมันก็ค่อนข้างเยอะในแง่ของเซนส์ลางสังหรณ์หรือมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องที่เหนือความคาดหมายชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ชื่นชอบในมุมของการมูเตลูค่ะ ในแง่มุมของการบูชาหรือเรื่องลี้ลับเรื่องลึกลับต่างๆจะส่งผลดีอย่างมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในระยะนี้นะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านทำบุญทำทานอย่างที่สมัยได้บอกไปจะเกื้อหนุนดวงชะตาเป็นอย่างดีและเป็นช่วงที่ ชาวพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะมีเซนส์ดีสมัยมองว่าการคุยงานการพิจารณาคนนะคะการวางแผนงานการเลือกใช้คนการเดาใจคนมันจะแม่นยำมากๆมีโอกาสที่คุณจะฝันดีฝันแม่นด้วยนะบางทีอาจจะได้โชคได้ลาภจากความฝันนะคะเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนมีอายุคนอาวุโส มักจะส่งผลดีต่อตัวคุณดาวพระเกตุเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความอาวุโสความแก่อย่างเงี้ยค่ะเพราะดาวพระเกตุเป็นดาวเก่าแก่เป็นดาวที่มีอายุยาวนาน เพราะฉะนั้นถ้าตัวคุณได้ข้องเกี่ยวกับบุคคลที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีจะเป็นจังหวะเป็นสัญญาณดีๆในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระเกตุเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ